อ่ะสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel แดงมิสทีนฮะอยู่หาเรื่องแดกอีกแล้วครับผม วันนี้เปิดคลิปกันอยู่ตรงสามแยกไฟแดงเลยนะฮะ เยื้องๆกับปั๊ม พี ที ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ซอยมิสทีนนะฮะ ถนนลาดพัฒนานะครับ แถวแถวทางไปเคหะหลุมเก้าทางนี้นะครับ ถ้าออกไปทางนี้ก็จะเป็นถนนเอ่อรามคำแหงประมาณช่วงๆประมาณซอยร้อยหกสิบนะฮะ เป็นปากซอยเป็นซอยมิสทีนนะฮะ เข้ามาตรงสามแยกตรงข้ามกับบริษัทแว็กซี่นะครับ นี่นะครับ ฝั่งตรงข้ามมาเราก็จะเจอกับ ร้านพิกุลทองจิ้มจุ่มนะฮะ เปิดสิบโมงปิดเที่ยงคืนนะ อยู่ตรงนี้เลย เป็นสาขาหกแล้วนะครับ บรรยากาศร้านก็จะเป็นประมาณนี้ มีซุ้มให้นั่งด้วยนะฮะ เดี๋ยวรอเขาไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกินกันบ้างนะฮะ ไปพิกุลทองจิ้มจุ่มสาขาหก มีหมูกระทะ มีจิ้มจุ่มเป็นชุด วันนี้กินเป็นหมูกระทะเพราะว่าอยากกินหมูกระทะ ตั้งใจมากินจิ้มจุ่มแหละ เตาดี เสือร้องไห้ เหนียวเอ็นกรุบ เคี้ยวเพลิน รสชาติหมักดีมาก มีความคลุกฝุ่นมาด้วย ไส้ย่างก็เป็นไง
อร่อยไส้อ่อนย่าง
ไส้อ่อนย่าง นุ่ม เหนียวนึ่งๆ
นุ่ม
ไม่แข็ง
ดึงดึง
ดีไหม
ดี
หอม เออ
อร่อย
นี่เป็นคอหมูย่าง คอหมูย่างคอหมูย่าง
หมูย่างก็ดี
คอหมูย่างก็ดี นุ่ม ตำปูปลาร้า สีคือแบบสดตีนมาก เข้มข้น
แต่นี้ต้องน่าจะให้กรอบ
เอาปลาหมึกก่อนแล้วปลาหมึกสุกแล้ว อืม ปลาหมึกก็ธรรมดานะ เกรดธรรมดา แต่ชิ้นใหญ่ดีชอบ ปลาหมึกชิ้นใหญ่เลย นี่คือหนวดนะ นี่คือลวกไปสุกแล้ว ไม่มีหดเลย น้ำจิ้มสุกี้ก็ เป็นน้ำจิ้มปกติแหละ มีใส่พริก เพิ่มมาแล้วก็กระเทียมเพิ่มมา แต่กรอบดี
ต้องลองดูด้วยนะ
หมูกระทะบ้าง เบคอน เหมือนสามชั้นมากกว่า
สามชั้น
น่าเป็นสามชั้น อืม ย่างเกรียมๆคือโคตรดีเลย อะไรคือกินหมูกระทะกับข้าวเหนียว ครับ ดีเข้ากัน นี่เสือร้องไห้ คือเสือร้องไห้อ่ะ อันนี้คือ Amazing มาก มีความแบบคลุกฝุ่นมา เป็นแบบเหมือนผงๆข้าวคั่ว อืม หอม เข้าปากปุ๊บความรู้สึกแรกคือหอมมาก หอมมาก แล้วก็มีความเหนียว เหนียวนุ่มนะ เหนียวแบบไม่แข็งเลยเสือร้องไห้ เหนียวนุ่ม อ่ะลองจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วเพิ่ม อืม น้ำจิ้มแจ่วดี ไม่เค็มเกิน ไม่เผ็ดเกิน แต่เสียดายนะ ได้มะนาวอีกนิดนะ
ขอเขาดิ
ได้มะนาวเพิ่มนิดนึงน่าดี แต่เสือร้องไห้คือ มีความไม่เคี้ยวอะ ไม่ค่อยเจอเสือร้องไห้เนื้อแบบนี้ที่ไหนนะ ปกติจะเจอแบบ เหมือนเนื้อปกติอะ แต่นี้มันรู้เลยว่าเป็นเสือร้องไห้อะ มีความแบบเหนียวนุ่ม เคี้ยวเพลิน แล้วยิ่งเขาแบบหมักมาแปลกๆอะ ใส่ข้าวคั่วใส่พริกมาด้วย อร่อย ไส้อ่อนมั้ง ไส้อ่อนย่าง เอาแบบเดิมๆยังไม่จิ้มก่อนนะ อืม นุ่ม ไส้อ่อนคือนุ่มเลย ไม่เค็มเกิน กินกับข้าวเหนียวพอดี พอดีเลย หมักมาแบบกำลังดีไม่เค็มเกิน หอมนุ่ม แล้วก็เคี้ยวง่าย เคี้ยวง่าย เคี้ยวนิดเดียวขาดเลย อันนี้เป็นคอหมูย่าง คอหมูย่าง เดิมๆมันนะยังไม่จิ้มนะ คอหมูย่างคือนุ่มมาก หอม นุ่ม หมักมาดี ย่างมาแบบไม่ได้สุกมาก ไม่แข็งเลย คอหมูย่างดี ติดมันมาแบบครึ่งๆ ติดมันมาแบบครึ่งๆ คอหมูย่างจริงๆ ซึ่งของเกรดดี คอหมูย่างอ่ะ พอจิ้มแจ่วแล้วมันก็ช่วยดับความเลี่ยนได้เยอะ แล้วเกรดของคอหมูย่างเนี่ย ถ้าเป็นเกรดของถูกอ่ะ มันจะเป็นเนื้อเยอะมันน้อย แต่เนี้ยมันครึ่งเนื้อครึ่ง แล้วเกรดใช้ได้อยู่ใช้ได้เลย หมูกระทะครับ สามชั้น ไอ้นี่เป็นหมู ไม่ใช่สามชั้น เป็นหมูเนื้อหมูปกติ หมูกระทะรสชาติกลางๆนะ ไม่ได้แบบอร่อยโอเวอร์อะไร แต่ก็มีเป็นกิมมิคเพิ่มอ่ะ ทำให้เราแบบว่าได้กินทั้งหมูกระทะทั้งร้านอาหารอีสานในคราวเดียว แล้วก็เตาที่ให้มาคือไม่หวง ไม่หวงทานเลย ไฟแรงมาก พลิกไม่ทันแล้วตอนนี้
เฮ้ยพี่กาฝั่งนี้วะ
พลิกไม่ทันแล้วตอนนี้ แต่ส้มตำมาชิม
เนี่ย
มาลองส้มตำมั้ง ส้มตำส้มตำ ปูปลาร้านะ ปูปลาร้า สั่งแบบรสชาติของที่ร้านเลย นี่ อืม รสจัด แต่เค็มติดเค็มมาหน่อย เค็มอย่างเดียวเลย เผ็ดไม่ค่อยมา กลิ่นมะกอกนำมาเลย กลิ่นมะกอกแรง แล้วก็ เค็มนำเผ็ดตาม ไม่เปรี้ยวไม่หวาน เน้นไม่นางเค็ม แล้วก็ รสชาติ <coughs> รสชาติปลาร้าแรง ออกเค็ม อันนี้ไม่ถูกจริต เค็มไป ไม่ผ่านไม่ผ่าน หมูกระทะต่อดีกว่า อืมหมูเกรียมๆหมูเกรียมๆซอส อืม หมูเกรียมๆ
ไม่หมดแล้ว
เกรียมจากไฟนี่แหละไฟแรงมาก ยิ่งแม่งมีไข่ยิ่งแบบไหม้ง่าย เพราะเขาให้ไข่หมักมาด้วย
มีแค่น้ำอยู่เลย
อ่ะแป๊บเดียวน้ำแห้งแล้ว
ไฟมันแรง
อืมไฟแรงจัด โอ้ กลางๆนะ กินได้หมูทอดกินได้ ไม่ถึงกับแย่ รสชาติใช้ได้ แต่ที่แต่ที่ชอบที่สุดคือ เสือร้องไห้ ดีมาก เสือร้องไห้คือดีร้านนี้ห้ามพลาดสั่งเสือร้องไห้เลย อันนี้อะไร
สามชั้นปะ สามชั้น
เป็นไง
อร่อย
อร่อยเหรอย่างเกรียมๆมันอร่อยนะ
อืม
นี่เป็นหมู
โอ้โอ้ อือหือ ลอยลอย
ได้อยู่นะ ดูดูเส้นโชยดิ
รู้ทำไม ร้าน
อ่ะเรียบร้อยครับปิดจ็อบวันนี้ เกลี้ยงยกเว้นส้มตำไม่ชอบ ไม่ชอบ ของย่างก็เกลี้ยงทุกอย่างข้าวเหนียวก็เกลี้ยงนะฮะ ตามนี้เลยเดี๋ยวมาดูค่าเสียหายกันเท่าไหร่วันนี้ อ่ะมาดูบิลครับทั้งหมดห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ นี่เป็นราคาเนาะ หมูกระทะสองร้อยเก้าสิบเก้าฮะคอหมูย่างหกสิบเสือร้องไห้แปดสิบไส้อ่อนหกสิบส้มตำห้าสิบข้าวเหนียวสิบบาทนะครับ น้ำเปล่าก็สิบบาท นะฮะ น้ำแข็งสิบบาท เออโอเคราคาราคาดีเลยครับราคาดีเลย ไม่แพงเลยนะครับเยี่ยมมาก อ่ะประมาณนี้ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าครับสองคน ของเต็มโต๊ะแบบนี้นะครับ คุ้มมากบอกเลยใช้ได้อยู่ อ่ะเรียบร้อยแล้วเป็นไงบ้างความรู้สึกร้านนี้ พิกุลทองจิ้มจุ่มสาขาหก
ก็ เรื่อยๆ <laughs> ใช้คำว่าก็กินได้เรื่อยๆแก้อยากอย่างเงี้ยได้อยู่แต่ก็อร่อยก็ไส้พวกย่างๆเขาจะอร่อยนะสำหรับเรา แต่ว่าส้มตำยังไม่โดนใจ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ
ก็อย่างว่าแหละก็ในส่วนของของย่างนี่คือแบบเยี่ยมมากนะครับอร่อยมากเลยของย่างนะแต่ว่าหมูกระทะก็เฉยๆนะครับไม่ได้รู้สึกแบบอร่อยมากมายแต่ก็ไม่แย่นะไม่แย่เอาแบบกินแก้อยากได้อะสำหรับสำหรับร้านจิ้มจุ่มนะครับหมูกระทะเขาคงไม่ได้เน้นอะไรมากมายหรอกเดี๋ยวใครมาก็ลองสั่งจิ้มจุ่มเขาดูแล้วกันนะว่าจะเป็นไงบ้างเพราะวันนี้ไม่ได้กินจิ้มจุ่มเขาแต่ส้มตำก็อยากตินิดนึงครับว่ามันเค็มสำหรับผมนะมันเค็มแบบเค็มปลาร้าเค็มอะไรของเขาอะ เดี๋ยวรู้สึกว่ามันไม่มีรสอื่นเลยอ่ะกินไม่ไหวนะครับก็เลยแบบเหลือเท่าที่เห็นนั่นแหละนะแต่เรื่องราคาโอเคราคาดีมากนะครับราคาเป็น เป็นราคาที่โอเคอ่ะถูกถูกเลยอ่ะว่าถูกก็ว่าได้นะครับบรรยากาศร้านก็ดีบริการดีอาหารออกเร็วมากนะครับอาหารออกเร็วมากเลยบริการดีด้วยนะฮะก็ฝากไว้แล้วกันนะพิกุลทองสาขาหกนะครับซอยมิสทีนอยู่ตรงข้ามกับบริษัทแว็กซี่นะครับใครเข้ามาก็สังเกตร้านใหญ่ๆอยู่ตรงแยกไฟแดงเลยหรือติดไฟแดงคุณก็เห็นนะครับบางทีติดไฟแดงก็อยากกินละโอเคสำหรับใครชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะเดี๋ยวรอบหน้าเจอกันใหม่ร้านต่อไปสวัสดีครับ